สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาชมที่ดิน ที่อยู่ใกล้เขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ภูเขาที่เราเห็นก็จะเป็นโซนเขตป่าอนุรักษ์ผาแดง ชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว วันนี้พาทุกคนมาชมที่ดิน2แปลงติดกัน แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่1มีเนื้อที่ 6 ไร่กับอีก 11 ตารางวา อยู่ทางด้านหลังหมู่บ้านโคกขมิ้น หมู่ที่ 15 ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านหน้าติดถนนยาว 60 เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือ ส่วนด้านข้างความยาวลึกอยู่ที่ 186 เมตร น้ำประปาไฟฟ้า มีให้ครบ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ 2 มีเนื้อที่ 4 ไร่กับอีก 27 ตารางวา ด้านหน้าติดถนนยาว 60 เมตร หันหน้าไปทางทิศใต้ ส่วนด้านข้างความยาวลึกอยู่ที่ 142 เมตร ลักษณะของพื้นที่เป็นเนินหลังเต่า เป็นพื้นที่สูงทั้งสองแปลง น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนส4จ เป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ทับซ้อน โฉนดพร้อมโอนได้เลย ราคาขายไร่ละ 185,000 บาท เจ้าของแบ่งขายให้ได้ตามโฉนด การเดินทางสะดวกเข้าออกได้2ทาง ลงจากถนนคอนกรีต ในหมู่บ้านโคกขมิ้นเข้ามาประมาณ 400 เมตร ต่อไปถนนคอนกรีตก็จะตัดผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราไปบรรจบกับถนนลาดยางชนบทอีกฝั่งหนึ่งประมาณ 500 เมตร อยู่ไม่ห่างจากน้ำตกวังอ่างประมาณ 800 เมตร ช่วงนี้เป็นฤดูฝนก็จะมีน้ำใสๆในลำธารไหลผ่านหน้าหมู่บ้าน น้ำในลำธารก็จะไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำพายเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ อยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินของเราประมาณ 500 เมตร พื้นที่แถบนี้ดินดีน้ำดีเหมาะทำการเกษตรปลูกพืชหมุนเวียน เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง พริก ผัก และทำสวนมะขามหวาน บนภูเขาก็จะเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่อุดมสมบูรณ์ ไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์และสัตว์ป่าอีกมากมาย นี่เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำพาย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ มีน้ำตลอดปี พื้นที่ตรงนี้เป็นโซนด้านหลังของแปลงที่1เป็นสวนมะขามหวาน มีมะขามหวานอยู่ประมาณ 10 กว่าต้น อายุ 7-8 ปี เก็บผลผลิตได้แล้ว ท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินหล่มสักเพชรบูรณ์ วิวเขาสวยๆ ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้ แวะเข้ามาดูที่ดินของเราก่อนนะครับ มองวิวภูเขาได้ 180 องศา วิวเขาล้อมรอบเลยนะครับ เหมาะที่จะทำบ้านสวน บ้านพักวัยเกษียณ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งด้วยนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อ 55 กิโล ภูทับเบิก 66 กิโล เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ อากาศดีเย็นสบาย มีทะเลหมอกปกคลุมบนยอดเขาช่วงฤดูฝนกับฤดูหนาว อนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองหล่มสัก 28 กิโล ส่วนแหล่งของกินของใช้ตลาดอำเภอหล่มสัก 25 กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ 35 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต กรุงเทพมหานคร 355 กิโล และส่วนตลาดตำบลบ้านกลาง ร้านสะดวกซื้อเซเว่น ตลาดนัด ตลาดสดประมาณ 10 กิโล เป็นแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ใกล้ความเจริญนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ เรามีภาพมุมสูงให้ทุกท่านได้ชมทั้งสองแปลงเลยนะครับ จากนี้ไปชมภาพมุมสูงไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ